ได้
คุณรู้ไหม เดี๋ยวไอ้กวาดนะพวกมันแหละแต่กวาดนี่ กวาดไม่ได้คุณจะไม่ได้
มาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เกียงน้องบ่าวโตครับผม เดี๋ยวผมกล่าว
อ๋อ
เมื่อกี้คลาสสิกนะครับรอบนี้น้องบ่าวนะครับผม นี่ครับ ต่อรองครับต่อรองครับ แป๊บเดียวต้องปิด ขึ้นเลยไหมล่ะ แป๊บเดียว
นี่เวลาคิดนี่เวลาเรียกเพื่อน
จะไม่เดินอะไร
ก็ไปนะ น้องเบาใช่ค่ะน้องเบาตัวที่ชนที่ผาแสงอะค่ะ
น้องบ่าวอ๋อตัวนี้จนมาเด้งเหรอ
ใช่ที่ว่าเพิ่งหนาผาแสงมา
อ๋อ
อืม โอ้ถูกต้อง
ถ้าดูจากมุมหลังน้องบ่าวจะสูงกว่านะครับผม
เนี่ยกำลังรออยู่
อ่ะมุมนี้น้องบ่าวสูงกว่าเห็นได้ชัดครับ
สวัสดีครับน้อง
นี่เดี๋ยววันยืนคิดมันได้ปีนี่จริงแต่ว่า
น้องบ่าวสูงกว่าแล้วมุมนี้
ผมน่าเบื่อกับไปไอ้เจ้าจังมันจังไรเดี๋ยวรำคาญจะบอกโอ้หัวเจ้าอีจนอยู่เลยจะไม่ต้องเป่าหัวมาจัง
อะไรคืออะไรที่มันเป็นช่างอะไรนักของคนนี้
ที่มันรำคาญ โก้กินกับ
ช่าง
โก้กินกับไม่ไปเรื่องจังกันหรอกไม่กลัวเลยเดี๋ยวว่าผมบอกหัวจนหมดจนแล้วบาดลงไม่อยากมาหัวเจ้ายังไงปักติด
อะไรเราคือช่างอะไรที่มัน
จน ไหนเลยโก้กิน กับมันมั่วที่หมดจังเลยไม่ใช่เล่นง่ายเจ้าคนเดียวโอ้ย เอาไปเราอยากให้หัวปักก้นถึงเวลากระจนแบบนี้บอกหัวนี่เกี้ยงเพื่อตั้งใจเคยเล่นรอยก้นกันสมัยนี้ไม่เร็ว
มัน
ครับอันนี้เราหน้าว่า
คือได้ช่วยไม่ต้องจังกัน
ไม่อะไรเดี๋ยวจะมาโก้พิจารณานี่จังกะลาไม่จังกะลาแต่ความหมายของผมความรู้สึกของผมตอนนี้ก็คือ
มันได้เป็น คือบอสนั้นได้เป็น
ไม่อยากจังเพราะว่าไม่ต้องเสียมาทำการ
ไอ้นัดกับตัดโรคไว้
รอ
เวลาไม่ต้องมา
อยู่ครับ คาดน้ำหนักมาสิ
เดี๋ยวเกิด โลนึงเอาให้มันสมมตินะ
คาดกับคาดแต่ว่า ของเราเหล็กไว้อยู่แล้วครับ ต้องรอช่างวะใช่ครับมารอช่างครับถ้าว่าเขาช่างนะ ติดไหมครับยังรออยู่ครับรออยู่ครับ
ยาก
โอเค
อ๋อ
บางไม่มีคนยังโดนจังหวะโตมันเป็นนั่งดื่มโตหลดวางมวย แล้วคนไปแล้วครับ เราก็เป็นไหม
ในรถผมได้ไหนโดเลยคือรู้ก็เคยต้องเคย
โอ้ปืน แล้วกับนั่นนี่
นี่มา
วงติดธุระอะไรกู ไปธุระเรื่องไอ้โรงงานก็ปล่อยน้ำเสีย
มาเล่นได้แต่ปลา
แรงกันไม่ซื้อแรงเลย
เล่นได้แต่ปลาเลย
นี่ไง
ว่าข้าวผมไม่เล่นมั้งไอ้ยา
อ๋อไปสองบนเลยครับวันนี้ใช่ครับน้องไปต้องบนค่ะแล้วนาชาเสร็จก็มาถุงโป้ต่อเลย
ซึ่งเราเล่เด็กไว้เราว่าอายุกันนะมันตุ้งเหมือนกันแต่บอกข้าวปีก็ไม่ได้เรียนมาบ้านมัน
กินน้ำก็ได้เจ๊
ความยาวไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องพรสวรรค์ขอบคุณค่ะ เราหลุนนะคะจะติดไม่ติด
ป่าโด หมายด้วย
โรคเลยโรค
เราไม่กี่
คุณรับเลยรับเลย
คน เราเล่นเบียร์ก็คือธรรมดา การนี้มาเนี่ยเราไปจะธรรมชาติ
อะไร
น้องบ่าวสูงว้าค่ะน้องบ่าวสูงว้าสักนิด
เวลาว่างก็มันคือยุคเลยหมด
น้องบ่าวสูงว้าสักนิดค่ะ แซมบอยค่ะแซมบอยแข่งกับน้องบ่าวค่ะ
มัน อยู่กับบิ๊ก มัน
ปีนี้ ตอนนี้คือเรา ตอนนี้เรา
เรา
เดี๋ยวผมคำตอบไงว่าเบื่อผมรู้เรื่อง
แล้วแต่ควานเลยครับ
ผมรู้กับ
<laughs> ทำได้ว่าแล้วแต่ควานเลยครับ
แต่ไม่ต้องว่ากัน
เออรู้มา
<laughs>
ไม่แกเลยรู้นี่แกโจ้ไม่โจ้เลยว่าแกที่เรา
เราต้องถามควานเลย
แม่น
เรารู้มากว่าคนเลี้ยงไม่ได้แล้วต้องให้คนเลี้ยงดู ยังไม่ติดนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ
โลกเกี่ยงไม่ได้ห้าตัวเลยนะ บอกโอ้ยก็ยังไปแดงตอนเดียวลูก บอกที่ประตูนู้นเลยอ่ะ ถ้าเราถูกไว้ดิ
รถคุยไม่ได้ดิ่งโต้ว่า
อืม
รถกี่กันเลย
คาดเขาไม่แน่ใจครับน้องแต่ยังไม่ได้ทำเขากันที่ครับตอนนี้กำลังพิจารณาตัวอยู่เลย
เนี่ยดาวมาอยู่บ่โล
สวัสดีครับน้องเบ้นครับ
อะไร อ่ะ ผมตามเอากี่กันดีอาจารย์แต่แมวกับแต่มาท่านแต่มากันว่า แต่ไม่รู้กับต่อห้างไม่ได้น้อง
นู่นตายที่ไอ้แค่ที่ตาย วิ่งหนีที่นี่
ที่เร็วที่ร้านต้อง
ตัวไหน
คาติกวินดีเซล
อ๋อ
คาติกวินดีเซล มาละครับ 4.2 ล้าน
คนไหนควานแซมบอยอ๋อนี่ค่ะเสื้อสีแดงนี่ค่ะควานแซมบอยค่ะ
ที่ปุ๊กป้าเป็นประมาณนั้น
พุกพาสีแดงค่ะ เจนวุฒค่ะ ชัดเจนเลยครับควานไม่นัดชนไม่ได้ทุกต้องครับน้อง ค่ะควานไม่นัดปีนัดหรือคนเลี้ยงไม่นัด
โอ้เลยแบบ
FC
ฮะ
ชนะบดี
ไอ้นั่นเนี่ยที่มันทำไม เราเคียงเหี่ยวห้างแต่ตาเพื่อนมั่งไม่ได้เลย
หาช่างตะวางไม่ได้ดิ
อืม คือเพลงหน้า
มันลื่น เนี่ย เคียงกับน้องบ่าวค่ะตัวที่ชนะผาแสงหมอว่านซื่อนะคะ ล่อชมล่อเชียร์ถูกตัวขอบคุณครับน้อง ตัวไหนเย้ครับ น้องบ่าวได้สูงค่ะน้องบ่าวสูงวะ ต่อไม่ได้พี่หางวันน้องหางต่อไม่ได้ที่ยาไม้สั่งต่อหางที่
คือให้น้องเอานะเดียวกับคุยเดี๋ยวเขา เอาไปทีละขั้น ไปทีละขั้นถ้าน้องว่า
กำลังจะคุยเรื่องเขาค่ะถ้าทำเขากับลงก็นาติดค่ะ
เอาไปทีละข้อ
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ ค่ะ ต้องทำคว้านเลยพี่เด้ สายปลายสายปลาย ค่ะ สายปลายสายปลาย ขอบคุณค่ะขอบคุณต่อกองเชียร์ทุกคนเลยค่ะ13,000ต่อหาง ต่อคาดหางมันครับคาดหางแน่นอน ปรึกษากันน่าเครียดจังครับ
เออว่าอะไรทำต้องติด
ปรึกษากันน่าเคร่งเครียด
เราเป็นไง
ท่านแซมเคียงกับน้องบ่าวค่ะ
ฮะ ก่อนเรื่องก็ดู
แต่อย่างเดียวอีบอยแต่อย่าตั้งใจว่ามีหน้าอีลาจนบางทีผมอาจจะไปเมตา
มาตั้งแต่ว่าต้องเดือนนึง
คือวันนี้แหละกันเราเล่นกันคือที่จะเป็นสัญญาวันนี้กันคือพอไปเป็นกันวันที่16กันใช่ไหม เราไปเป็นกันวันที่16นะ
ไอ้นี่มันเรื่อง
นั่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มัน ไป 19 20 19 20วันพระ19
ไม่เป็นอย่างนั้นคือเราตอนนี้ตกลงพอเราตั้งนานเพื่อเราอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องที่เราปักกัน เราไม่เห็นตั้งแต่เลยแต่เราที่ท่านเกี่ยวว่า วันนี้เราเกี่ยงกันยากเนี่ยเราไม่ตั้งกินแต่วันที่พกหลังจากเขาเกิดเกี่ยงใหญ่แล้วเรากินกันในหลังจากที่พก เรื่องการประจำรถต้นกันในช่วง
คือถ้าวันที่
ถ้ามันไปได้ครับ
16ไม่เจ๊ง
เป็นไปได้ไหม
16ไม่เจ๊งเลย17นั่นกินกันเลย
อยู่กับผมระบบจนเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวกับไป ไม่แต่เมื่อนี้ก็ไม่อยากรู้เมื่อได้แบบแล้วตอนนี้มันที่พกวันอะไรไม่อยู่ได้หมดเลยได้หมดเลยที่พกวัน ได้หมด โอ้ผมได้ครับ ที่วันครับ 5 วันก็ผ่านได้เข้าใจครับ เดี๋ยวนี้ได้หามันก็ก้าวหลบจนนะ ก้าวหลบว่างจนเหมือนที่ว่างหลายวันเลยจนแต่ต้องหัวเลย มันไม่เราจนถือหลบนี่จนมัน
ไม่แรกที่เรานี่คือไปมีหน้าครับ มีหน้าไปที่เก้าอยู่นี่ไปกัน
กำลังตกล่นเหลืองหลอบเส้นกันอยู่นะคะ มีหน้า2 เดือน2 เดือนตีว่า2 เดือน
นี่ไอ้ลูกอยากเรียน
ในกับท่านหวัง
แกบอกว่าทำกินกันสัก20,000ก่อนก่อนที่ก่อนที่ผม ได้อย่างมาก
เข้ามาในดวง ไม่กว่าไม่ของกันดีเนี่ยในด ที่วันนี้
ได้ลองปรึกษา ได้ คอยปรึกษาได้
มากันโน่นเราก็ระบายบอกว่ามันเป็น20 วันเราตัดได้ไม่ได้ไปได้
ตอนนี้ก็เราคนนึงกันคือปีนี้เราเรียกบอลพ่ออยู่แล้ว
คนละเรื่องกันไม่รู้คนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันคนละเรื่อง
ได้ว่ากันนี่
เอาเลยกันเอาละเดี๋ยวแบบตกข้าว
แกถึงแล้ว
ติดตามตำรวจตัวจ่ายไอ้ลูกเอา
ติดตามตำรวจอยู่รถติดมาเดี๋ยวแป๊บเดียว
ติดตามตำรวจตรงนี้
นั่นแหละเอากันนั่น เออกินกันก่อนจะตรงเงิน
ตั้งแต่วันนี้นี่ไอ้ ได้กันถูกกันนะตั้งแต่ผมได้กล่องได้มาถ้าเดินมันใจเดินไม่เกินที่ห้า เราจังกันแต่ถ้าเดินขวามีโอกาสเกินแต่เดินตกคงเราบอกไม่ต้องจัง โอเคเรากล่องได้กัน นะ
ผมไม่อยากผมไม่อยาก ตับหัวผมเรียนกันตายคือเราไม่เคยดังเราแต่เรียนนี้อะไรที่เราบอกแต่ที่ว่าเนี่ยวันนี้นะอย่างต้องวันเลย กับปังพวกเราปังเนี่ยเราชวนเราชวนเรา เราป้าเต้า
กำลังคุยอยู่ครับน้อง ตอนนี้กำลังคุยอยู่ครับ กำลังเจรจา
คือเรื่องไงว่าเอาตอนนี้แต่ว่าเป็นพวกยาจนไม่ต้องดังไม่ได้ว่าอีกคนนั้นเลย ว่าเดี๋ยวก็นี่คือยังมัวแบบไหน
เอาละ
ฟังไปแล้วแต่ผมตกลง
ใช่ใช่ค่ะน้องบ่าวตัวที่หน้าผาแสงล่าสุดค่ะ เคียงสนามถุงโพค่ะพี่
โอ้ที่เลยเราเล่นนี่
ว่าอยากกดดันนะสู้กันสู้
นี่เรื่อง
กำลังเล่น
โอ้กับจุน
โอเค
เอาเดี๋ยวไปเล่นกันเล่นเดี๋ยวฟันก่อนเดี๋ยวไปเล่นกับเขาจนกันทักษะได้ บอลดังไห้
ไม่ต้องจนต้องบีจน
เอาไปไงวะ
ผม เรียกว่า
ผีไม่ผีเลี้ยงไม่ได้ไม่ซื้อผีเลี้ยงมาเลย
มันนี่นะบนยังไงวะบนยังไงไม่ใหญ่เรียกกัน ยังไงวะ
เล่นเมื่อเราไปทักส่งโลกบอลได้ไหม
จ้าโลไปเลยนี่จ้าโลไปเลย
ไปกัน
ไปกัน
ไอ้เขาไล่บอล
จ้าโล
เราเล่นกับเราจนกระเต้มือนะ
อาโล
ฮัลโหล
จ้าโล
ดังตามลูก
เดี๋ยวผลจากเงินมาทำผล
เออ เออ
ได้
เราไม่ได้แค่ที่
คนเส้นหนึ่ง
รายการเมื่อหนกน้ำ
เมื่อดอกจ้า
นั่นแหละที่สุด
ได้ไหม
ได้ไหมเรา
ไม่เจ้าเลยก็ใจได้นี่ตัวมันเปิดกล้องแต่ก็ไม่โก้ก็ผิดแล้ว
อะไร
คือเจ้าว่าโก้อะไรเลยก็คือเราว่ากระต่ายวันละไม้
โอ้ก็ได้นอน
โก้อะไรจะมัน อะไรก็ใจ
โอเคต้องลงจุดเต้นกันเมื่อเรากันข้ามนะ
ได้ว่าพื้นเป็นฟังเกี่ยวอีก
คนเดียวยินถึงวันเดียวจะพวกเด็กกินกันตรงพื้น คือหลังจากนั้นกินกัน ดับได้ไหม
กิน10%
10% ดับได้
ลูกปีนี่คนนี้ไหนพวกแกจะเนื้อมาอีกเดียวนะนี่ไม่หมากไม่เหยียไม่ได้กันนะโก้เล่นคนตกลงกันว่าเกี่ยวกับโก้จุดราคาเนี่ยกับเบอร์ดอกตั้มคือตามเรื่องไปที่เส้นตามมากับ กุดกำเราก็เล่นถามว่าแล้วเนี่ยไม่เนี่ย เรื่องไปที่เส้นตามจุดหน้าเส้นมือดอกตั้มลูก เราก็ไม่ได้หนักไม่ได้โก้ถาม อันนี้ตุก้าไม่ได้กี้ไม่ได้กันกับคนจุด ตาก็บอกเป็นว่าจนจุดเต้นมือตามลูกอันนี้เราแต่พวกแกว่าแกโก้แกจุด อาทิตย์เดี๋ยวกับมือตามลูกเราเนี่ยครับผม
คุณชายนนท์คุณชายนนท์สวัสดีครับ
ครับเรื่องไปที่เส้นครับ
ได้ไหมเต้น
เบอร์แบบนี้ว่า
เอาเลย
เอาเส้นเมื่อเราตามคน
เอาตามนั้นโอเค
ได้ครับ
ว่านี่เลยผม อาจจะมาคุยกับเพื่อนเรา
นี่ปนี้เลยเป็นได้เรามาอยู่บนเราตาแต่เป็นก็หมุนก็หมุนเราก็มาเล่นกัน
เรา
เล่นกันเองคนนี้เพื่อนเล่นอีก
ตามนี้ก่อนนะ
โอเคครับ จบไปที่ เดิมปั้นเดินลงใน100,000ครับ
ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ปฏิเสธที่ให้เราได้เล่นมั้ง
เมื่อนอก3 ล้านครับผม
น้องเอ๊ะบีไม่ได้ก็คือไม่ได้หวานเลยแต่การเล่นคนเบรกเองหมดเรา
เมื่อนอก3 ล้านนะครับ
ไม่ได้กูได้แต่ว่าเบี้ยตายไอ้ตั้งพวกคน เพื่อที่มันไปกันได้ไม่เขาว่าคุณมาร์กเราว่าคุณมาร์กแต่ว่าเนี่ย
ได้ที่ยก
เราบีไงเนี่ยจนลานผมเนี่ย80,000แต่ว่า
ครับ100,000 มือ3 ลูกครับผม น่าจะชิงรถยนต์ครับพี่น่าจะชิงรถยนต์ครับ มีรถวางอยู่ครับผม ยังที่วัตถุ วางอยู่เลยนะครับ แซมจองนะครับกันนั้น ตากล้องเดินไปเล่ตายที่อ๋อได้ครับผม เล่ว่านฟังหนองบาวจะสูงวานครับ
ไม่ตามบอลกลางวัวต่อไหน ว่าอีเท่น เอาตามกำนันก่อนที่กลางวัวต่อไหน
ไอ้ดาวไอ้กุ้มต้อง ไอ้ดาวไอ้หนาดิตัวละหมื่น
เอานะครับหนองบาวสูงมา
ผมจนน้ำใจอย่างไรผมตัวเต้นเลย
ตามน้องบุญตามน้องบุญ
เดี๋ยว
ไอ้ยา
เดี๋ยว
ถึงวันก่อนกำนันหน่วยจนบนเกแกต้องเต้นอย่าลบลูกหลานที่
เดี๋ยวผมดูอ่านกำนัน
นี่เล่นกันก่อนว่ากูจนกับยูจะไม่ได้ได้ตัวเดียวที่แล้วเมียนี้มึงไอ้กว้างนี่ไม่ใช่ผมบอกเอง
คุยเลย คนประโยชน์แต่ก็ว่า
จนกำนันไหวจริงเลยมั้งหวาน
เรา
เอาแลกกันเลย
ครับมันครับ ผมดูบาปเลย
มัน หมายผมไปอย่างนี้นะก่อนผมดื่มล้างมันเป็นมื้อนี่พี่ซึ่งเราก็ว่า แต่ว่าถ้าว่าไม่เล็กเดียว
ไอเดินไปตั้งไหนเลยกับบอกครับผม
ถ้าเล็กเดียวผีไม่ขึ้นนั่นปุ้งก็ไม่จิกาโค้เร็วแต่ไม่แต่บอกอย่าขึ้นได้นะคิดได้แต่ว่าได้กันแบบเพื่อนแบบนั้น กันดีไหมครับ
คือเป็นตังเก่าเพลงนี้ไม่
มาเลย
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยว
ลูกพี่ ถามว่าอะไร
มันกับน้องบ่าวตัวนี้พึ่งดาบาแซงครับผม มันกับมัน
กับพี่ถามว่าอะไร
กลาง3 โลใช่ครับ กลาง3 โลครับผม
โอเค
อันนี้แรงพิษแรงปาดก็ไปนะ ผม ไม่ค่อยเก่งนะ เพราะมันจบแล้วหัวหรอกไง ติดกับติดกับ ตันเซมครับติดกับ น้องบ่าวนะครับ น้องบ่าวพึ่งนาปะเซ้งใช่ครับ
รถกับต้อง
เล่
เราต้องกัน
หลดกับท่องยันว่า
เราได้ต่อรอง
คุณใจนู่นเนอะลองเล่นี่ก็ผมนี่ไม่เห็นละตีกันนี่
มันได้ว่ารถ
จอยตรงนี้ไหมล่ะ
โยชิงอะไร ต้อง
จริงต้องนะครับผม
กับผมลูกพี่
ท่องนะครับผมไม่ใจรถนะแต่ละใจเอิ้น
เล่ได้ปีฮันได้ซื้อว่าถ้าว่านี่เบอร์ชนกลางหนึ่ง
มันกับเกี่ยวไปเกี้ยงนานาชาติกับไม่ติดกับแต่ว่าทีนี้เขารออยู่แล้วครับผม
ข้ามโลกปีให้ตัวไหน ของรางวัล
ส่วนเดือนไหนน่าจะเป็นเดือนมีนาครับ
ปุ้มฟังนุ่งก็ไม่เจียวหรอกจนเอาต้องตัก ปีไหนที่ปีไอ้ต้องตั้งแต่ไหนเอาตามผีคนว่าเดี๋ยวตามผมเรียก5 บาทปีทำได้ไหม น้องกูน้องบอกน้องไอ้ควานหนุ่มวันนี้แล้วอย่างกูนะผมไม่ควานเบอร์5
<laughs>
บาทตอนนี้ก็เบอร์ตาเราจนมือท่องขั้นหนึ่งปีอันปีถือที่แท่นเบอร์ ตามเส้นว่ามันกับตาก็มือท่องกับบาทที่ประตู ไม่ใช่ตากันที่
ดีทั้งคู่ใช่ครับ น่าจะเป็นทอง5 บาทนะครับผม แม่เอ้ยบาท75,000ครับ
ว่าเลยคือพื้นที่ฟังนี่ก็ไปหลงฟังอยู่ว่า
แน่นๆครับผมใช่ครับครับน้องบ่าวเพิ่งงะมาครับผัดแทงครับ
2-3 บาท
3 ลูกครับ3 ลูกครับพี่ น้องบ่าวเยอะครับน้องบ่าวเยอะ
เอาแบบนี้นะคนละข้างเอาคนละแท่นนะ
ตัวนี้ซูซีกันตัวที่แกน่าจะ
บอกดำตายกันแท่นหนึ่ง
ถ้ากับเล็กเกียวเมื่อกี้ไป
แท่นหนึ่ง
เกี้ยงกับตันกัดติกมาแล้วครับไม่ติดนะครับผม
นะ
มันเลยน้องแม็ก
ดูเรา
ตองขึ้นเนี่ย
แล้วไม่เลยเบอร์ต้าเบอร์ต้องที่แท่นบาทที่ต้องนะ
มันแน่กูนี่
เล่นจะตั้ง
มันกับมัน
แท่นตรงนี้ เอาได้เต็มที่เต็มข้อผมก็เลยเอาได้เร็ว
อ๋องูแบบเคลียร์อยู่ครับผม
เวกเร็ว นะกูจะทำเพื่ออะไรกูจะได้กูต้องที่กูต้องอะไรเร็ว
เรือ
ผมไม่ได้เบื่อแล้ว นี่กูต้องอะไรต้องตัวเร็วนี่เพื่อที่เล่นกันเลย เบียร์
ข้างละ3 โลครับผม
มาในวันนั้นมันได้เย็นมัน
ข้างปี
วันนี้ดังเหมือนลาวเลยนะมันดีวัน
พี่ข้างสามใช่ไหม
ใช่เจือน้อง
หนองนึง
เจือน้องพี่ตาวันได้
เอ้ยมือไหนหนึ่ง สาม ข้างละ3 โลครับ
ราคากระทู้ที่
6 โลครับผมรวมแล้ว6 โลนะครับผม
ไม่ปืนไม่ตึ้งแต่นาเด็กตุ้มทองไอ้นาเด็กวันนั้น
ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวทำสัญญาครับ6 โล6 โล
ผมมันทุกคนตากัน
6 โลครับผม
นี่แหละข้อคนละครับเดี๋ยวนี้นี่ผมกับกูจนข้อเตือนมีผมร้องนี่ข้อเตือนนึ่งนี่ หาได้ละเลขที่เด่นนี่ ไอ้ยามึงนี่ดูควานดีควานมันไม่ใช่ใช้เปย์อย่างนี้แหละบ้านนี่ ควานติดตับเลยดิ ไม่นี่เล่นดูเลยเขาข้อผมเล่นตรงนั้นเขาข้อตัวเส้นพี่ไอ้น้องตา
ถึงของนี้ต้องไปจากผลนะ
นี่บอกว่าเอา โอเคได้โอเคได้ตามมันกับผมพี่เขาผมยกกับผม ตรงหน้าบ้านนั่นกับผมตัวเส้นกับผมได้กับผมกับผม เอาตรงนี้นะ
ทอง3 บาทนะครับ
ชิงทอง3 บาทแล้วก็กะว่าวันละแสนค่ะ
ทอง3 บาทกาวัวตัวละแสน
ไม่มันกว้างคนเลยเพราะว่าที่นั้นมันได้อยู่เนี่ยเป็นแบบผมขุดเนี่ยเรื่องทางมึง
ยังไม่หยุดเลยครับ
มาผมเอามันบอกไม่ต้องมาพูดในบัตรพวกเรา บอกว่า
โลทำเขาครับผม
เบอร์ท้องแค่มาบ้านมันเกี่ยวไอ้คนที่บ้านได้แล้วเบอร์ท้องสร้างบ้านกับเบอร์ท้องที่บ้านเนี่ยมันตั้งตรงนี้ผมปวดหัวพี่ด้วย
มันต้องไปรู้ไหมเราจำน้ำได้
แล้วรถผมตั้งงูเราไปด้วย ไม่ถ้าเอาท้องมาเวลามันขึ้นเลย
รถพอได้ซ่อมแน่ จริงครับจริงครับรถพอได้ซ่อมครับ
น้ำมันในข้าวดูแล้ว
รถพอได้ซ่อมครับมันเพราะว่ารถพอได้ซ่อม
มันค่ะ
ที่แล้วบอกว่า
ติดแล้วครับติดแล้ว
ติดแล้วกำลังทำเขานะคะ
ที่แล้วครับ
แล่ด้านหลังวัว
เนี่ยไอ้ป้าเดินมาได้ด้านหลังวัวเลย